สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะนำเศษโดนัทนะคะที่ติดเตาผิดรูปนะคะนำมาทำเป็นช็อกบอลนะคะ ก็นำมาขยำให้ละเอียดนะคะ แล้วก็นำผงโกโก้มาโรยขยำบี้ไปด้วยกันนะคะ แต่พอดีว่ารีบนะคะ ก็เลยใช้เครื่องปั่น ปั่นเอาซะเลยนะคะ ให้ละเอียด อ่าเราก็ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็เติมนมข้นลงไป ขยำขยำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใครจะเติมเป็นพวก ช็อก compound ก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้คิดค้นเองค่ะ <laughs> ขี้เกียจนะคะ ก็ชั่งลูกละ ห้าสิบ กรัมนะคะ ให้เท่าๆกัน แล้วก็นำไปปั้นปั้นปั้นนะคะ ให้ขึ้นรูป หลังจากที่เราปั้น ลูกช็อกบอลครบแล้วนะคะ ก็นำไปแช่ตู้เย็นอย่างต่ำ ยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อให้ขนมเซ็ตตัวนะคะ อ่าพอขนมเซ็ตตัวแล้วเราก็นำมาเคลือบ coating ช็อกโกแลตของเรานะคะ แล้วก็นำมาโรยเกล็ดน้ำตาล อ่า ทำตามขั้นตอนนี้เลยนะคะในคลิป ก็ลูกช็อกบอลนะคะ แม่เอาไปขายลูกละ สิบ บาทค่ะ หลังจากที่เราเคลือบเสร็จก็รอให้ coating เซ็ตตัวนะคะ แล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นเป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้า